เสียดาย ถ้ายังไม่รู้ แปดลักษณะพิเศษ ผู้มีบุญ ผู้มาจากสวรรค์ มีกากบาทกลางฝ่ามือ ลงมาสร้างบุญบารมี ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้บุญหนุนนำชาแนล ขอนำเสนอในหัวข้อ แปดนิสัยเทวดา ผู้ลงมาเกิด คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คนโบราณเชื่อว่า เป็นคนที่มีบุญเก่า เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ตามองไม่เห็น คอยปกปักรักษา คอยบันดาล โชคลาภ และคอยชี้ทางให้แก่ชีวิต คอยบันดาลโชคลาภ เกี่ยวกับ เงินทอง ทำให้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่ดูเหมือนว่า เป็นคนที่โชคดี ตลอดเวลา ถือว่าเป็นคนโชคดีกว่าคนทั่วไป เลยก็ว่าได้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีความพิเศษอยู่ในตัว และวันนี้ เราจะมาศึกษา ลักษณะพิเศษ และนิสัย ของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือกันดูค่ะ ตัวท่านผู้ฟังเองนั้น มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่ หรือว่าเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง หรือลูกหลานของท่าน มีเส้นกากบาทหรือไม่ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ จะเป็นเครื่องมือ ที่จะทำให้ท่าน มีความเข้าใจ ในลักษณะนิสัยของคนเหล่านั้น ได้ดียิ่งยิ่งขึ้น หนึ่ง ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะชอบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเงียบสงบ ไม่มีความวุ่นวาย ไม่ชอบอยู่ในที่ที่มีผู้คนแออัด ชอบอยู่คนเดียว ใช้ความคิดอย่างสร้างสรรค์ ความเงียบสงบ จะสามารถเสริมพลังของพวกเขาเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี บางครั้งถ้ามีเวลาว่าง ก็จะชอบอ่านหนังสือ เขียนหนังสือ หรือฟังเพลง สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นวันๆ โดยไม่ต้องมีใครมาพบหาเป็นเวลาพักผ่อนที่มีค่ายิ่งนัก ความคิดสร้างสรรค์ที่ดี และแนวความคิดที่ดีนั้น หลายครั้งเกิดจากการไปเที่ยวชมธรรมชาติ ไปตามป่าเขา อยู่กับธรรมชาติ ต้นไม้ น้ำตก สายลม แสงแดด จะเป็นการกระตุ้นเสริมพลัง ให้กับผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือได้ดีมาก สอง ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำ อันเนื่องมาจากจิตที่ผ่านการฝึกฝนมาหลายภพหลายชาติ บางครั้งการไปเจอบุคคล หรือมีบุคคลมาพบ จะรู้ก่อนล่วงหน้าด้วยซ้ำว่า เขาเหล่านั้นมีอุปนิสัยอย่างไร มีจุดมุ่งหมายอย่างไร หรือแม้แต่มาโกหก ก็สามารถรับรู้ได้ ทั้งได้รับการฝึกฝนพัฒนาจิตต่อไป ในเรื่องของการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ ภาวนาจิต จะพัฒนาแรงขึ้น สูงขึ้น ได้อย่างรวดเร็ว หลายคนสัมผัสกับพลังงานที่เหนือมิติได้ในสถานที่แปลกๆ ก็จะรับรู้หรือได้ยินอะไรที่คนทั่วไปไม่ได้ยิน ไม่ได้เห็น ถ้าเข้าไปในทางธรรม การปฏิบัติ ภาวนา จะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วมากกว่าคนทั่วๆไป หากทำบุญทำกุศลสร้างบารมี ผลบุญนั้นก็จะส่งผลอย่างรวดเร็ว เป็นทวีคูณ แต่ถ้าทำบาป ทำความผิด ผลนั้นก็จะส่งกลับมาสู่ตัวเองหลายเท่าเช่นกัน สาม สำหรับผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถือได้ว่า ลักษณะนิสัย และผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นอุปนิสัยที่หาได้ยากยิ่ง อาจจะเป็นแค่หนึ่งในร้อย เพราะว่า ถ้าหากท่านลองดูสถิติแล้ว คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มีน้อยมาก จะมีอย่างมากเพียงหนึ่งในร้อย เพราะท่านทราบดีว่า ในภพภูมิมนุษย์ เป็นผู้ที่เกิดมาจากหลายที่ ไม่ว่าจะมาจากภพภูมิของเทวดา หรือมาจากภพภูมิที่ต่ำกว่า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกาย หรือบางพวกก็มาจากมนุษย์ที่กลับชาติมาเกิด เพราะฉะนั้น กลุ่มที่เป็นเทวดามาจากสวรรค์ และยังอาสาลงมาเกิด ถือว่ามีจำนวนน้อยมากทีเดียว แต่ก็อาสาลงมาทำงานที่เสี่ยง มาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา แม้จะรู้ว่าภารกิจนี้มีความอันตรายอย่างยิ่ง แต่ก็อาสาที่จะลงมาทำเพื่อที่จะต้องการเสริมสร้างพัฒนาบุญบารมีของตนเองให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อที่จะกลับไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นไปอีก และมีสภาวะจิตใจที่สูงขึ้นไปอีก เนื่องจากภพภูมิมนุษย์เป็นภพภูมิที่ดีที่สุดในการสร้างบุญสร้างกุศล พวกเขาจึงยอมเสี่ยงลงมาทำภารกิจเหล่านี้ โดยบุคลิกเหล่านี้ ท่านจะรู้เลยว่า คนที่มีเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะเป็นคนสุภาพเรียบร้อย อ่อนโยน มีจิตใจที่เมตตา เนื่องจากสั่งสมสิ่งเหล่านี้มานาน หลายภพหลายชาติ สี่ ชอบงานศิลปะ และมีความคิดสร้างสรรค์ในหลายๆด้าน บางคนจะพบว่ามีความคิดในด้านศิลปะการวาดรูป การเขียนหนังสือ หรือแม้แต่หลายคนก็เป็นช่าง สามารถผลิตสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน สิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เกิดประโยชน์ให้กับสังคมในวงกว้าง แม้แต่ของใช้ทั่วไป ก็เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ห้า เป็นผู้ที่มองอะไรแล้วเข้าใจอย่างลึกซึ้ง มีความเข้าใจถึงระดับความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะความสัมพันธ์ระหว่างสถานการณ์กับบุคคล หรือระหว่างบุคคลกับบุคคล ถ้าหากเอาบุคคลเหล่านี้มาวางแผนงานแล้ว เขาจะวางคนได้ถูกต้องเหมาะสมกับตำแหน่งงาน แต่เขาก็ไม่ได้ใช้ความสามารถเหล่านี้ในการเอาเปรียบหรือหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง เขาจะใช้ความคิดอันลึกซึ้งและความเข้าใจในสถานการณ์ มองทุกอย่างในภาพรวม สร้างผลประโยชน์ให้กับคนส่วนใหญ่ หก คำนึงถึงผู้อื่นอยู่เสมอ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะมีความกังวลใจที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของผู้อื่นที่ดีต่อตัวเอง ดังนั้นจึงวางตัวค่อนข้างที่จะทำให้ความเห็นอกเห็นใจและระมัดระวัง ไม่ว่าจะทำให้ผู้อื่นเกิดความไม่สบายใจ เป็นคนที่มีความอ่อนไหวกับความขัดแย้งและพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เกิดความขัดแย้งนั้น แม้แต่ตำแหน่งการงาน บางครั้งเขาก็ไม่สนใจที่จะอยากได้ตำแหน่งอะไรที่สูงขึ้น เพราะไม่อยากก้าวเข้าสู่วังวนของความขัดแย้งและแย่งชิง แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ บางครั้งการช่วยเหลือต่างๆ ก็ทำให้เขานั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ไม่เคยที่จะลังเลที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม หลายครั้งทำให้เข้าไปสู่การขัดแย้งของกลุ่มผลประโยชน์ หรือกลุ่มผู้มีอิทธิพล เพราะการช่วยเหลือนั่นเองไปทำให้คนเรานั้นเสียผลประโยชน์ จะชอบช่วยเหลือสังคมให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น พัฒนาขึ้น ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเข้าถึงพรสวรรค์ ในสิ่งที่ผู้อื่นไม่มีโอกาสมี หรืออยากมี ก็ต้องใช้เวลาพัฒนาเป็นเวลานาน เนื่องจากสภาวะจิตใจของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นสภาวะจิตที่มีความละเอียดสูง ความสัมผัสพลังได้ในทุกมิติ ดังนั้นหากได้รับความรู้ ได้รับโอกาส ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ จะเกิดการคิดและพัฒนาต่อยอด สร้างนวัตกรรม คือการเอานวัตกรรมใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ แปด มีทักษะในการพูดและการเขียน ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มีทักษะดีเยี่ยมในการพูดและการเขียนที่ดี ในหัวสมองจะมีเรื่องราวสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย ประเด็นที่สำคัญคือ การเอาข้อมูลเหล่านั้นเรียบเรียงและนำมาพูดให้คนทั่วไปเข้าใจ ถึงแม้ว่าเขาจะมีอุปนิสัยที่รักการอยู่สันโดษ ชอบอยู่อย่างเดียวดาย การปิดตัวอยู่คนเดียวนั้นทำให้เขามีพลังเพิ่มสูงขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาปิดโอกาสการเรียนรู้ กลับเป็นคนที่มีพลังงานในการเรียนรู้สูงมาก ชอบที่จะอ่าน ที่จะเขียน ที่จะคิดสิ่งใหม่ๆ ค่ะ และนี่คือเรื่องราวดีๆ ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาล ให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ